ถ้าเกิดพี่แอนแบบมีเด็กอย่างเงี้ย
อือฮึ
แบบมาจีบจริงๆอะ พี่แอนรับได้ไหม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับ vlog ของเจมส์อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะวันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เรามาที่คอนโดพี่แอนทองประสม แม่เขาก็เออระเหยไปตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนละ แรกมากินข้าวกินผลไม้แปรงฟันเสร็จก็กลับมากินข้าวอีกทีนี้ เดินไปไหนอีกแล้วก็ไม่รู้คือผมมีข้อสงสัยอันหนึ่งก็เลยตั้งใจว่าลองถามซึ่งอันนี้แบบไม่ได้เตรียมกันด้วยนะแล้วก็ว่าจะมีเกมแบบมันๆมาให้เล่นแต่ว่าประเด็นแรกเลยนะที่แบบสงสัยมากๆเลยรักต่างวัยคือปกติอะ รักต่างวัยอะมันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วเอาแม่มาที
งั้นก็อยากนั่งอ่ะก็อยากนั่งฟังอ่ะเดี๋ยวเดินไปหา
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
ใส่ความอบอุ่นเหรอ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องเป็นคนแบบนี้คือรักต่างวัยเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมโลกของเราจริงๆแต่เราก็ไม่รู้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเนี่ย รักต่างวัยที่แบบเป็นเด็กฝึกงานกับผู้บริหารที่แบบว่าอายุเยอะๆเนี่ย วันนี้ตั้งใจจะมาถามพี่แอนว่าเป็นจริงได้ไหม
มันเป็นเรื่องเป็นราวเลย <laughs> พี่คิดค่าตัวนะเว้ยถ้าทำขนาดเนี้ย
ไม่น่ามาถ่ายอะครับ วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นครับ
ไม่เขาไม่ได้เตรียมแอนเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่แอนมาอยู่ในรายการเขาได้ยังไงเนี่ย คุณได้ติดต่อผ่านผู้จัดการดิฉันยังคะ
อันนี้เป็นรายการมัดมือชกครับ
น่าเกลียดมากเลยอะ
เกมวัดใจครับกติกานะครับเราจะมีคำถามในใจซึ่งกันและกันทั้งหมด5คำถามมันจะรวมกันเป็นคนคนละ5คนละ5เป็น10คำถาม
อืม
แล้วก็ถามมาแล้วตอนจะตอบอ่ะอย่าเพิ่งตอบแล้วตอบพร้อมกัน
โอเค
แล้วเราดูมาวัดกันว่าผมจะรู้ใจพี่แอนมากกว่าหรือว่าพี่แอนจะรู้ใจผมมากกว่ากันครับ
โอเค ได้สนุกจังเลยอะ <laughs> จะได้ไหมวะ
ถ้าเกิดเลือกได้เลยนะแบบที่ไม่ได้มีงานมาเกี่ยวข้อง ผมชอบออกกำลังกายช่วงไหนมากที่สุดครับ ถ้าเกิดได้คำตอบแล้วบอกก่อนนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ จริงไหมเนี่ย1 2 3 เช้า
6 โมงเช้า
เฮ้ย
เอ้ยถูกป่ะ
ถูกครับ
ไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะๆฮะ
ไม่ต้องไปเป็นครับ จริงๆอะผมมาแบบชั่งใจหลายอย่างแต่ว่าเวลาผมออกกำลังกายตอนเช้าอะทั้งวันมันจะเป็นวันที่ดีเฉยๆผมเลยชอบ
อ่ะถูกต้อง
แต่พี่แอนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
ชอบออกกำลังกายตอนเช้า
ใช่ถ้าพี่สามารถเลี้ยงสัตว์ในคอนโดได้เจมส์คิดว่าพี่จะเลี้ยงสัตว์อะไร <laughs> ง่ายไปง่ายไปเหรอปะโถเอ้ย
คือมันแบบมันอาจจะเป็นอะไรก็แบบอยากอาจจะเลี้ยงหมูทะเลก็ได้หรืออาจจะปลาวาฬอะไรก็ได้ไงผมได้คำตอบละ
ได้คำตอบแล้ว
ได้ครับผมตอบพร้อมกันนะ1 2 3หมา
ขอโทษ
เนี่ย
ขอโทษ
เฮ้ยทำไมยึกยักกัน1 2 3แล้วไง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ทำไงดีอ่ะเอาล้างคำถามนี้ได้ไหมอ่ะมันไปนี่ไปแล้วอ่ะมันถูกตอบไปแล้วอ่ะ
แล้วไงแล้วมันไม่ถูกเหรอ
ก็เดี๋ยวไอ้ก็ต้องตอบหมาไง
เอาก็ถูกไงผมก็ตามใจพี่แอนถูกไง
อ่ะหมา
ถูกแล้วครับ
โอเค
หนึ่งเท่าครับผม
เก่งง่ายหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ถ้าเกิดว่าวันทำงานปกติของผมเลยนะครับที่อยากไปออกกองละครก็ได้หรือทำอะไรก็ได้อาหารที่ผมเลือกที่จะกินตอนเช้าคืออะไรผมบอกเลยเรื่องนี้แบบว่าพี่แอนเคยเห็นด้วยแล้วปกติพี่แอนเขาก็รู้ด้วยว่าผมเป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าเวลามากองแต่ถ้าเกิดมีสิ่งนี้ผมกินตลอดเลย
โอเค
นี่ผมใบให้สุดๆเลยนะเนี่ย
อะไรวะอ่ะมา
ข้อหน้าไม่ใบให้แล้วนะรู้สึกแบบแพ้ไงไม่รู้ว่าโอเค หนึ่งสองสาม
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> เนี่ยผมใบให้นี่แหละ
ก็พูดจะบอกครอบขนาดเนี้ย จะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
คือปกติอะเวลาไปกองอะผมจะไม่ค่อยกินข้าวเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันทำงานไม่ทันผมกลัวแบบมันเร่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ท้องมันก็ยังไม่ค่อยหิวมาแต่ถ้าเกิดมีข้าวเหนียวหมูปิ้งอะคือผมกินตลอดทุกครั้งด้วย
เราเคยบอกไงพี่ก็เลยจำได้
ทุกครั้งด้วย
ทุกครั้งเลยอ่ะ
ทุกครั้งด้วยครับที่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งผมจะกินถ้าเกิดอย่างอื่นไม่กินเลย
น่ารำคาญ
กินข้าวเที่ยงทีหนึ่ง
อ่ะให้เดาแล้วกันว่าพี่ชอบ สีอะไรที่สุด
พี่แอนชอบสีอะไรที่สุด
สีที่เห็นแล้วแบบใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ
พอนึงกันนะ อันนี้แต่ว่าอันนี้ยากจริงใช่ไหม
พี่เป็นผู้หญิงสีอะไร อย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยผู้หญิงสีอะไรมันยากขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ย
อ้าว มันจะยิ่งทำเพราะคุณเห็นพลังงานในตัวพี่คุณต้องเดาได้ดิอันนี้จะยิ่งทำให้แคบลงเข้าใจปะ เนี่ยไม่รู้จักคิด เรียนหนังสือได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย
ก็ต้องสอบซ่อมทุกปีอะครับ
หนึ่งสองสามขาว
ส้มโอ้โหขาวด้วย
ส้ม
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ส้มเป็นสีที่พี่ไม่มีที่สุด
เห็นแบบ ตอนแรกผมตอบสีดำ
พี่ไม่ใช่ผู้หญิงสีดำพี่ไม่ dark แต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้เวลาเห็นเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย จะชอบความขาวไว้ก่อนสังเกตตัวเองอย่างนั้นนะ
ยากจริงอะ งานอดิเรกของผมผมตอบไม่ได้แน่นอนงานอดิเรกของผมที่ผมชอบทำผมชอบทำอะไรครับ
งานอดิเรกของเจมส์ที่เจมส์ชอบทำ คืออะไร
สามแล้ว
โอเคได้มา
ได้เหรอ
ได้
โอเคหนึ่งสองสามซ่อมของ
แต่งเพลง ซ่อมของ
<laughs> ทำไมบอกว่าทำไมแต่งเพลงแบบดู
ก็ไม่รู้อ่ะก็เห็นชอบร้องเพลงอ่ะแล้วก็แบบคงแบบคิดเพลงไปเรื่อยๆฉันอยากประสบความสำเร็จในด้านเพลงบ้างเพราะการแสดงคนก็ให้คะแนนฉันเต็มร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหสาธุแต่ว่าไม่เต็มครับแต่ว่าผมชอบซ่อมของจริงๆชอบซ่อมชอบแงะชอบอะไรเงี้ย
อุ้ยดีเลยอ่ะ ซ่อมแอร์ได้ไหม
ซ่อมแอร์ได้ครับไฟได้ก๊อกน้ำได้รถเสียพอได้คอมพิวเตอร์เสียได้เลยเก่งมากครับ
โอ้โหหัวเราะรับไว้อย่างภาคภูมิใจตื่นนอนมาอย่างแรกที่พี่ทำคือ ยังถามจริงจังไหมวะ <laughs> พี่ใส่อารมณ์ไปป่ะ
โอ้อันนี้ยากอ่ะ อ่ะผมเดาผมได้ละ
หนึ่ง สองสามเปิดเพลง
กินน้ำเปิดเพลงเหรอเพลงเนี่ยนะครับ
เพราะว่าพี่นอนอยู่ใช่ป่ะแล้วก็โทรศัพท์พี่จะอยู่นี่ใช่ป่ะคะ แล้วพี่ก็จะแบบลำโพงพี่ก็อยู่นี่เลยพอเช้ามาพี่จะเปิดเพลงเพื่อให้ตัวเองอะตื่นเพื่อจะไปออกกำลังคือมันต้องให้เพลงอะเรียกเราให้เราไม่ขี้เกียจที่จะลุกจากที่นอนก่อนเสร็จแล้วพี่ถึงลุกขึ้นไปแล้วไปหยิบน้ำ แล้วก็กินน้ำแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักถอดเสื้อผ้าหมดเลยแล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก <laughs> ไม่เพื่อให้รู้ว่าแบบไม่อยากให้แบบมีน้ำหนักอย่างอื่นเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องเล่ารายละเอียดขนาดนั้นก็ได้ไง อ๋อให้เห็นภาพ อุ้ยแต่ว่าอันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะที่แบบว่าตื่นมาแล้วต้องเปิดเพลงอะต้อง
เปิดก่อนเปิดกระตุกตัวเองก่อน
แสดงว่าพี่แอนเป็นคนที่ใช้แบบเสียงเพลงในการดำเนินชีวิตค่อนข้างเยอะ
ในทุกๆเรื่อง
เพลงที่ตอน <laughs> ประเภทของเพลงเด็กๆที่ผมชอบฟังผมชอบฟังเพลงอะไร
ฟังเพลงอะไร ให้ตอบเป็นประเภทป๊อปเปิ๊บอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันก็จะได้ไม่ยากไง
โถ ยากกว่าอีก ถามวงง่ายกว่าโอเค
<laughs> โอเคพร้อมอันนี้นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
หนึ่งสองสามฮิปฮอป
ป๊อป ชอบฟังฮิปฮอปเหรอ
ไทยไทย ผมแบบยุคนั้นมันมีแบบพวกพี่ไทยไทยเทใช่ไหมมีดาจิมอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ไม่รู้ยุคนั้นเลยอะ
แล้วผมแบบชอบมาก
สัตว์ชนิดไหนที่พี่เกลียดและขยักแขยงที่สุด
โหยากอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาง่ายๆให้ครั้งหน้าอะ
คือ
จะได้ตอบถูกบ้าง
สมมติถ้าเกิดว่าสัตว์ที่เกลียดหรือว่าขยะแขยงมากที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นสัตว์ที่ mass หน่อยก็จะเป็นแบบพวกแมลงสาบงูจิ้งจก
พี่ mass mass เนี่ยแหละพี่ mass mass เลยไม่มีอะไรที่จะมาแบบโอ้โหวุ่นวายเลยอะ
มาถ้า mass mass อะผมพอได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้าตอบผิดนะโอเคหนึ่งสองสามกิ้งกือ
แมลงสาบ กิ้งกือเหรอนี่มัน mass ตรงไหนเนี่ย
กิ้งกือทำไมอะ
สัดส่วนมันก็น้อยอยู่ดีแหละ
แมลงสาบพี่ไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไปนะเจมส์
ขอโทษครับโอ้นี่ผมโดนอีกแล้วเนี่ยอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อสุดท้ายแล้วเหรอ
ข้อสุดท้ายของเราทั้งคู่แล้วผมเอาถึงเรื่องนี้เลยละครที่กำลัง on air อยู่เนี่ยกะรัตรัก
โอเคไป อ่า
ผมภาพในหัวที่ผมจำพี่แอนได้ผมประทับใจ พี่แอนและยังอยู่ในความทรงจำของผมได้คือฉากไหน
ตอบได้แล้วเลย
เฮ้ย อะไรวะนี่คิดว่ายากเลยนะเนี่ย
ไม่ยากเลย
จริงไหมครับ
อืม
โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
ฉากเต้น
ห้องประชุม
ฉากครั้งแรกอะเหรอ
ใช่
อ๋อประทับใจที่พี่แบบได้เล่นละครครั้งแรกกับพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
จริงเหรอ
ใช่ได้มานั่งมองการแสดงแบบอยู่แบบว่า
สดสด
สดๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอแล้วพี่เล่นแย่ไหมพี่ท่องบทเละเทะเลยวันนั้นพี่ขอโทษ
ผมแบบเซอร์ไพรส์มาก นั่นเป็นซีนแรกที่พี่แอนเล่นหลังจากที่ไม่เล่นละครมานานด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องนั่นคือซีนแรกของพี่หลังจากพี่หายไป6 ปีอะ
ซีนแรงแบบซีน <laughs> ซีนแรก6ปี
<laughs> ซีนแรกเหรอคะ
ซีนแรกครับผมเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนจังหวัดอีหยังอะค่ะ
โทษครับขอโทษครับ
ค่ะ
แต่ว่าแบบพอเห็นแล้วผมเซอร์ไพรส์ยังจำได้
เอาเป็นเรื่องที่ดีบ้างแล้วกัน
เรื่องที่ดีบ้างละกัน
แต่แม่งตอบยากเลยอะ
เรื่องที่ดีบ้างละกัน
เจมส์รู้ไหมว่าพี่อะ ประทับใจหรือชอบ ส่วนไหนของความเป็นตัวเจมส์มากที่สุดไม่ใช่กายภาพนะคะ
โอ้โห
นิสัยอะไรที่เจมคิดว่ากูก็เสนอไปแบบนี้แหละมึงต้องจับได้แน่อะไรอย่างเงี้ยนำเหนอไปแบบนี้แหละ
โอเคผมได้คำตอบแล้ว
โอเค
ผมคิดว่าผมน่าจะเดาได้แต่ว่ามันอาจจะแบบคำพูดมันอาจจะไม่ตรงกันมากเดี๋ยวผมดู
ไม่เป็นไรเอาเป็นพลังงานใกล้เคียง
โอเคโอเคได้
หนึ่ง สองสามพี่ไม่เคยเห็นโกรธเลย
อารมณ์ดี อ่า
เอ้ ย เห็นไหม
ใช่ แบบว่าอารมณ์ดีไม่ค่อยได้โมโหเท่าไหร่นะ
เออ เออไอเรื่องอารมณ์ดีอ่ะเห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่แบบแปลกมากที่ว่าพี่ไม่เคยเห็นเจมแบบพูดหรือแสดงอาการอะไรที่รู้นะบางทีพี่รู้ด้วยอันนี้เจมหงุดหงิดอยู่คือมีจังหวะที่เจมแบบ รำคาญตัวอะไรนิดๆหน่อยๆไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกได้ว่าเก็บเก่ง
ผมว่ามันอาจจะเป็นด้วยพื้นฐานแหละที่เป็นคนชอบหลีกเลี่ยงการปะทะหรือว่าการมีปัญหาอะไรเงี้ยผมว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
การปะทะ อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ปล่อยวางอะไรเลยอ่ะมันก็จะเป็นการปะทะกันตลอดเวลาแล้วมันก็จะแบบเหนื่อยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบ ไม่ชอบการปะทะแล้วก็หนีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ก็จะเหนื่อยในอนาคตแล้วก็แต่ผมว่าสักพักหนึ่งอ่ะพอคนเราไม่ว่าจะอยู่ฟากไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนามาให้อยู่ในจุดตรงกลางที่สุดของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองจบแล้วนะครับผมกับการทายใจ5ข้อของเราซึ่งสรุปได้ว่าเราได้กันมาคนละ2
อืม
2ผิดไปคนละ3 3 3 3 3 3นี่คือไม่ได้
ใช่
tie-in ช่อง3เรานะครับผม
เริ่มมาเหมือนจะดีนะเหมือนเราเฮ้ยจับไม้จับมือกันใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยเราถูกรู้ใจกันจังเลยอ่ะงักมาก
ถูกแค่ข้อแรกกับข้อสุดท้ายกันแหละนอกนั้นไม่ถูกเลยแต่
เออแค่นั้นเลยอ่ะ แต่สนุกดีนะ
มันก็เป็นอะไรที่เฮฮาดีครับ
เออ17 17 ปีนะเยอะมากเลยนะ
ตัวไอ่คืออายุเท่าไหร่คือจบปริญญาแบบยังไม่จบปริญญาตรีอะแล้วก็แบบกำลังจะมาแบบฝึกงานนะ
แล้วพี่ในเรื่องพี่ 39ไงห่างกันกี่ปีแล้วก็17ปะล่ะ
ห่างกัน17ปีอะ
เออ
มีจริงไหม
ตั้งแต่ใช้ชีวิตมายังไม่เคยเห็นนะเอางี้ ไม่รู้จริงนะรอบตัวยังไม่เห็นว่าแบบ เพื่อนอายุเท่านี้แล้วไปคบแฟนอายุ <laughs> ยังไม่เคยเห็นน่ะพอดีก็เลยไม่รู้อ่ะมีไหมอ่ะแต่น่าจะต้องมีแหละ
<laughs> ผมว่ามีแต่ว่าทีเนี้ยสมมุติถ้าเกิดว่าเราถามว่าแบบถ้าเกิดพี่แอนแบบมีเด็กอย่างเงี้ย
เออ อือฮึ
แบบมาจีบจริงๆอะ พี่แอนรับได้ไหม
รับได้ดิ
แบบสามารถแบบว่าสามารถจะเป็นวัยนี้เลยแล้วก็แบบเป็นคู่ชีวิตกันได้สมมติ
วัยนี้เลยใช่ไหม ได้รับได้รับได้
จริงเหรอ
จริงเป็นคู่ชีวิตด้วย ก็อย่างที่บอกไงว่าอาจจะคบกันไปแบบสัก5 ปีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แก่ขึ้นเรื่อยๆแต่นี่เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะถึงเวลานั้นน่ะแอนก็เชื่อว่าคนอายุ ตอบจริงจังไปปะเนี่ย
ไม่จริงจังไม่จริงจัง
คนอายุเยอะๆอ่ะมันจะมีการยอมรับธรรมชาติบางอย่างได้มันจะถึงเวลาอิ่มตัวไปเองเข้าใจไหมแล้วเราก็อาจจะเดินถอยหลังออกไปแล้วก็ปล่อยให้คนคนเนี้ย
อ๋อ
ใช้ชีวิตต่อไปอีกเนี่ย เข้าใจที่พี่พูดปะพี่อะถ้าถามพี่พี่คิดว่าพี่จะเป็นแบบนั้น พี่ไม่รู้ผู้หญิงคนอื่นนะผู้หญิงมันจะถูกธรรมชาติอะบอกใจเราไปเรื่อยๆอะแล้วเราก็จะค่อยๆแบบ คืนใจคืนความรู้สึกไปเองอะแล้วปล่อยได้มากขึ้นอะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
มันจะแบบจะไปยึดเข้ามามันก็ไม่ใช่อะ
แต่ว่าถ้าเกิดเด็กยังแบบยังรักกันโอเคอยู่ก็คือทุกอย่างก็โอเคได้จริง
ใช่ใช่พี่ว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่โคตรจะมีความสุขแล้วแปลกดีอะ
เออ เออ
เข้าใจป่ะมันก็
มันเป็นจริงได้นะ
มันเป็นได้เราก็ต้องลองมันว่าชีวิตมันเหมือนแบบพี่ว่ามันก็เราไม่หลอกกันอะตอนคบกันเราก็ต้องจริงใจต่อกัน
เออจริงครับ
นึกออกป่ะแล้วเราก็ทำกันให้สุดหัวใจรักกันให้สุดหัวใจแล้วถึงเวลาอ่ะวันหนึ่งมันเหือดมันจางไปโดยธรรมชาติก็แยกย้ายแล้วเราก็เป็นพันธมิตรกันก็ได้อะ
จริง เออจริง
เอ้ยสำหรับพี่นะพี่คิดอย่างนั้นพี่ไม่รู้คนโตๆอาจจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ผมว่าในทุกมุมมองมันไม่ได้มีสิ่งที่ผิดที่ถูกหรอกครับแต่ผมว่าแต่พอได้ยินอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเพราะฉะนั้นอย่างในละครเรื่องเนี้ยมันก็เป็นจริงได้
เออ
ฝากหน่อยทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่เราสรุปกันมาวันนี้
เรื่องเรื่องเราเรื่องของเราอะเหรอ เรื่องของเจมส์กับแอนน่ะเหรอ่
อืม ไม มาฝากละคร
อ๋อฝากละครก็อย่างที่บอกอะแอนว่ามันกราฟมันสนุกขึ้นเรื่อยๆอะ จริงๆนะ จริงๆ แอนว่าแบบ มันมีอะไรที่แบบ เดี๋ยวไอ่เขาจะค่อยๆคลายตัวมากกว่านี้แล้วก็ จะเห็นความน่ารักของเขาเยอะขึ้น แล้วก็จะเห็นความรักของเราเติบโตขึ้น ความรักที่เจมส์เขาตั้งคำถามไว้ตั้งแต่แรกว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าอะ
ใช่ครับ
ถูกว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่ามันเป็นให้เห็นแล้วแหละในเรื่องนี้ว่ามันเป็นไปได้
ใช่คือผมว่า ตาม step ละครไทยคือยังไงมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วแหละแต่ผมว่ากระบวนการกว่าที่มันจะเป็นไปได้อะมันน่าสนุกตรงนี้แหละเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครจะใช้ไม้ไหนมาเพื่อทำให้
อืม
คนที่เราชอบอยู่ แปรเปลี่ยนมาเป็นรักเราได้ครับ
โอ้ลึกเหลือเกินเนี่ย
คมไหมคมไหม
คมมากลึกมากเลยอะลึกลึกลึก
คมไหม เด็กคนนี้มันร้ายนะ
ให้คนอื่นพูดก็ดีกว่านะพี่ว่า <laughs> โอ้
<laughs> ฝากด้วยครับกะรัตรัก
ย